อาชีรู้จักไหมครับว่าตัวนี้มันคือสินค้าอะไร
สินค้าตัวนี้นะคะ ลักษณะเป็นกล่องเป็นบล็อก หนูว่ามันน่าจะเป็นปั๊ม
ถูกแล้ว
อะ
ปั๊มเป็นแต่เป็นปั๊มอะไรเอ่ย
เป็นปั๊มอะไรนั้นให้พี่มอสเฉลยดีกว่าค่ะ
อ๋อได้เลยครับอาชิจริงๆตัวนี้เราเรียกว่าเป็นปั๊ม metering หรือว่า dosing ปั๊มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยแต่ก็จะมีทั้งขนาดตัวเล็กตัวใหญ่
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มขนาดเล็กครับอาชิ
ค่ะ สีน้องสดมากเลยนะคะพี่มอส ถ้าดูจากตัวน้องเขาแล้วอะค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างคะพี่มอส เพราะดูเป็นกล่องเป็นบล็อก มีปุ่มมีหน้าจอ หน้าตานี่หนูไม่คุ้นเลยปกติในโรงงานหรือใน process จะเห็นแต่ปั๊มลักษณะเป็นตัวใหญ่ๆเป็นรูปหอยโข่งอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
องค์ประกอบปั๊มเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเรียกว่าหัวปั๊มนะครับก็จะสัมผัสกับเคมีเฉพาะส่วนนี้เท่านั้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับส่วนที่2ก็คือ body ของปั๊มก็จะเป็นส่วนของภาคขับเคลื่อนนะครับส่วนที่3ก็จะเป็นหน้าปั๊มแล้ว
อืม
นะครับก็จะเป็นในภาค control
ค่ะ
มีปุ่มปรับมีรูสายสัญญาณ
อืม
นะครับก็หน้าตาสีสันสวยงามนะครับ
สวยงาม
สวยเหมือนอาชีพเลย
ไอ้ พี่เอไม่เคยชมแบบนี้เลยค่ะ เอาพี่มอสอีกได้เปล่า <laughs> ล้อเล่นค่ะ